ครับวันนี้ก็อีกวันครับ ออกเรือไปตกปลากันอีกวันครับวันนี้ วันหยุดของพวกเราอีกแล้วครับ สมาชิกสี่คนครับวันนี้มากับบังจุ้ย บังจุ้ยครับบังจุ้ยออม อ่า ชัดเจนครับ เพื่อนเก่าครับไม่เจอกันนาน ทั้งเพื่อนทั้งพี่เลยครับคนนี้
อันนี้ไตไตไต
ไต่จุ้ยครับ ไต่บังจุ้ยบางกุตีสนใจ งานติดต่อได้นะครับออกทุกวัน บรรยากาศเช้านี้สวยมากครับ นี่สวยครับบางกุตีครับบางจุ้ยบางกุตี บรรยากาศสวยงาม จังหวัดภูเก็ตครับ คอรอนไอแลนด์ครับเกาะเฮ ไดฟิก เตรียมตัวแล้วครับ เตรียมตัวทิ้งสมอโยนสมอแล้ว ลงไม้แล้วโอ้ขึ้นมาแล้วครับเป็นพวงแล้วครับของเจ้าอ้อม โอ้บางจุ้ยบอกไม่ผ่านครับปลานี้ไม่ผ่าน เทลลิงครับเทลลิงไม่เอาครับ ย้ายหมายครับย้ายหมายหมายแรกไม่ประสบผลสำเร็จครับ ย้ายหมายจากหน้าเกาะเฮไป เราจะไปอ่าวกล้วยกันครับอ่าวกล้วย ที่ไกลๆนู่นก็เป็นเกาะดอกไม้เกาะไม้ท่อนเกาะแอล มาลุ้นกันครับวันนี้ มาลุ้นกันครับว่ามังจุ้ยจะได้ปลาอะไรครับ ลุ้นกัน มาลุ้นกันครับมังจุ้ยได้ปลาอะไรโอ้โหตัวนี้ครับ เป็นเนื้อครับตัวนี้ แน่นอนครับหัวเสี้ยมอีกแล้วครับ สามแต้มนะครับคนเดียวครับหัวเสี้ยมครับ นี่
ท้ายเรือดิ
เ
กินแต่ท้ายเรือ
ปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนสีหนังบ้างดิ
ว่าแต่ปลาปลาเอ่อ เดิมๆเหรอ
หัวเสียมหัวเสียมหัวเสียมเห็นไหมมาเล็กไม่ยอมมาไอ้นะนี่ ไอ้นี่นี่ก็โทษชาวตู้เย็นใช่ไหมนี่ ชัดเจน หัวเสียมครับหัวเสียมตัวนี้ กินไม่รู้ตัวเลยครับ หัวเสียม ไม่ใหญ่ครับ พอได้ชัก นี่ครับไทฟิกของเรา ลอยขึ้นมาแล้วครับสมอตอนนี้ โดนล็อกเลยทุ่น นี่ไทฟิกของเราก็ดึงขึ้นมาแบบสบายเลยครับ ถ้าดึงแบบปกติมันจะหนัก นี่ สบายสบายครับ ชัดเจน ครับเป็นวิธีที่ช่วยทุ่นแรงครับไม่เจ็บมือด้วย โอเค บรรยากาศยามเย็นครับ ตะวันใกล้ตกน้ำแล้ว ผลงานวันนี้ก็พอได้แกงครับ แต่ว่ามันมืดแล้ว ไม่ได้เห็นได้ปลาหัวเสี้ยม ปลาตามะปลาขี้เหม็น ก็ปลาขี้กบ พอได้แกงครับ มาสนุกกันครับกับพี่ๆเพื่อนๆมาสนุกกัน โอเคแล้วครับแค่นี้ก็มีความสุขแล้วครับ โอเคแล้วเจอกันใหม่ครับ